โชว์เชียร์ลีดเดอร์ด้วย
เฮ้ย
เช่นเดียวกัน
มือมีหลอกเพลงมือมีดนตรีสด
ดนตรีสดเช่นเดียวกัน
มีแขกรับเชิญเกียรติพิเศษที่แบบว่า ดิวแล้วแต่ว่าสิเปิดเผยขึ้นนี่ เอ
ใช่แล้วนะคะกับฝากน้ำค่ะพี่น้องครับซื้อบัตรจองตัวพบบรรยากาศที่ที่คุ้นเคยเนาะเราห่างหายจากการ
อ ใช่
เฮียเบิด
จากการสนุกสนานรอยยิ้มเสียงหัวเราะแบบนี้นานแล้ว
เอาเร็วขอเสียงไปก่อนขอเสียงไปก่อนเร็วขอเสียงปิ๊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 ง
อ่ะขอเสียงหน่อย ถามก่อนว่าใครใครยังไม่เคยร่วมกีฬากับโตเกียวมิวสิกเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้าแล้วพูดไม่มาหรอปีเมื่อกี้พูดไม่มาหรอ
เออยังไม่เคยเล่นกีฬาเลย กับโตเกียวมิวสิกสำหรับ เกือบครึ่งเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นอ่าศิลปินแดนเซอร์แต่ปีนี้พิเศษมีทีมเบื้องหลังมีอาจารย์นักดนตรีร่วมเล่นเกมร่วมเล่นกีฬากับเราด้วย
ใช่ครับ มีนักดนตรีมาเล่นด้วยแล้วก็ทีมเบื้องหลังทุ่กคนขบวนพาเหรดยาวสองร้อยกิโลแล้วก็พรุ่งนี้มีขบวนเสริม
ใช ฮะ
พิเศษ
ค่ะ
จากฟินขับด้วยเออ
ว้า ว
หนุ่มฟินขับจะมาร่วมด้วยพรุ่งนี้
หนุ่มฟินขับไม่มีงบแต่งตัวนะคะเพราะให้ถอดเสื้ออย่างเดียวเลย
ใช่ หนุ่มฟินขับก็จะมา เดินขบวนเปิดด้วยแล้วก็แต่ว่ากีฬาไม่ได้ด้วยแต่จะมาเดินเป็น
ค่ะ อ่า
เปิดงานด้วยแบบหล่อๆชุดเจ้าชายในนิยาย
อ่าสำหรับ ใครที่อยากให้กำลังใจนักกีฬาของเรานะคะพรุ่งนี้นะคะที่สนามยังก็ไอ
เค เอส
เค เอส
เค เอส Soccer
ฉัน ฉันสับสน เค เอส กับ เอ เค เนี่ยเหรอ เค เอส Soccer Club นะคะ
โพสให้แล้วหน้าเพจ
ใช่ใครที่อยากมาดูอยากมาให้กำลังใจนะคะสำหรับศิลปินในดวงใจเอฟซีต่างๆปีนี้แบ่งเป็นสี่อกสี่สามสีค่ะ
อ่ะปีนี้เราแบ่งไปกี่ทีมกี่สีทีเดียว สามสี
อ่า ปีนี้แบ่งเป็นสามสีนะคะเพราะสมาชิกเราเยอะ
อ่า
อ่านะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันเลย
มามีสีอะไรบ้างครับปีนี้เดี๋ยวดูซิสีแรกสีอะไร
ปีนี้จะมี สามสีนะคะสีแรกสีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
สี
รางวัลชนะเลิศประกาศพรุ่งนี้เนาะว่าได้อะไรเนาะ
ถูกต้อง
รางวัลใหญ่แน่นอนไม่แพ้ฮ่องกง
ถูก
เออ
เชิญหางช้างนะ
และ สี สีเหลืองค่ะ
มันจะแพ้ฮ่องกงได้ไงล่ะมันจะเป็นใคร
แกเมื่อไหร่ดี
แพ้เพราะอะไรเป็นใคร
นะแล้วก็สีชมพูค่ะ
อันนี้อะไร สามสี
ซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศนะคะว่าใครจะได้อยู่สีไหนกันบ้างนะคะ
เพราะเราได้จับฉลากอย่างเป็นธรรมมาแล้ว
เราให้เป่าบุญจิ้นดูแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เราไม่ใช่เผด็จการเนาะแต่ว่าเราเลือกให้อย่างสมบุกสมบันสมเหตุสมผล
ถูกต้องนะคะ
ไปเอาป้ายรูปไปเอาป้ายมาเลยเออป้ายมาแล้ว
อ่า
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อเดินไปใกล้
ถ้า ได้ยินเสียงชื่อชื่อใครชื่อเรียกของใครนะคะให้เดินออกมาข้างหน้านะคะและเด้าหนึ่งทีนะคะ
เดินชมบรรยากาศระหว่าง สงสารพี่เชียนด้วยนะคะเดาไม่รักสมัยแล้ว
เด้าไม่ได้โอ้ยแต่ตัวทางเดาเกงก็มู
เอ
ไป
อ เฮ้ยทองปีนี้น่ารักนะป้ายปีนี้ดูป้ายแต่ละปี
ไฟนางฟ้ามาก
เออ แต่ก่อนปีแต่ว่าปีก่อนป้ายป้ายกุ๊กกูมาก
เอาเอาป้ายฝากพี่อาร์มไว้ก่อนป้ายฝากพี่อาร์มไว้ก่อน
สีฟ้านะครับ พรุ่งนี้งานเริ่มจริงแล้วกับมือนีซ้อมเด้อเด้อมือนีซ้อมเด้อ มือกล่องไง
เอาละค่ะพร้อมหรือยังคะ
ทุกใบนะ
พร้อมแล้วจ้า
เราจะเริ่มจากสีอะไรกันดีคะบอส อ่ะสีชมพูก่อน
สีชมพูแล้วก็ สีเหลือง
คนลุกมาก
ขอป้ายสีชมพูค่ะ อ่าพี่พี่แก้มไม่ต้องเอามาได้ไหมให้คนอื่นได้ไหม
ไม่ก็กล้องมาเอากล้องมาแต่ว่า
ไม่ต้องถือไม่ต้องถือ
อามาอามาเชอร์
เธอดูแลกองเธอดูแลกองเออตากล้องมือใหม่ของเราให้ไปให้กำลังใจด้วยนะคะ
เป็นมาไปเบส
อ่ะสีแรกนะคะสีชมพูอย่างที่บอกนะคะได้ยินเสียงชื่อใครนะคะให้กระโดดเด้าใส่กล้องหนึ่งที นะคะแล้วก็มา
เขาเขามีกล่องตึงๆเปลืองตึงเนาะ
ให้กระโดดโดดมือกล่องชุดเลยล่ะ <laughs> ให้กระโดดเด้าหนึ่งทีนะคะแล้วก็มารับผ้ากันเปื้อนไปนะจ๊ะ
ผ้าพันคอค่ะ
สี โอ้เออ สีชมพู คนแรกได้แก่
ได้แก่ ได้แก่
เป็นน้องน้อยค่ะน้องซีแกรมค่ะ
มาเลยจ้า มารับผ้ากับพี่
ไปกระโดดเด้านะกระโดดเด้าหนึ่งทีหน้ากล้อง
เด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือตึงตึงอุ้ยเด้งมาก
เอากระยันแลนไปแลนมาไหลมา
กิกี้กิกี้เด้งมากเมื่อกี้นี่
มาเอามาเรียกต่อไปปะนะคนต่อ
อ่า
เอามาเข้าแถว
ถือป้ายใหญ่เออถือป้ายให้เพื่อนแน่เออ
ถือดีๆครับเพราะ แถมเขา
ต้องจับตรงนั้นนะคะกล้องจับป้ายนะคะ และสีต่อไปคนต่อไปนะคะสีชมพูได้แก่คุณก้องวายุค่ะ
อะอย่างเงี้ยใครยังไม่มีสีไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนมันจะไม่งง เออมันจะบอกงงในสดงง
อ่ารับเดาหรือยังคะเดาหรือยังคะ
สีชมพูพวกนี้เริ่มจากน้องซีแกรม ก้องวายุสีชมพู
และคนต่อไปค่ะสีชมพูได้แก่
ไปอยู่หลังเส้นหลังเส้น
น้อง ประยุทธ์เซนพุ่น เออ
มา
ได้แก่น้องสแตมค่ะ
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึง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 
และสีชมพูคนต่อไปค่ะ
ทีมนี้จะแชมป์ไหมนะ
น้องตูนี่ค่ะ
จูนนี่สีชมพูพรุ่งนี้ในการเข้าแข่งขันแล้ว
บ้าน ต้องใส่คำว่านองอยู่ต่อ
น้องจูนี่
เอายายตูนี่ค่ะ
ตึง ตึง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 โอ้ยร้านมาบอกมาถึงจังหวะ
เอา คนต่อไปสีชมพูนะคะได้แก่แอนนี่ค่ะ
อันนี้
เดาอัพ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 
เอา เราแห้งนมสีรสลูก
คนต่อไปค่ะพี่กีตาร์ค่ะ
สีชมพู พี่กีตาร์สีชมพู
และ สุดท้ายของสีชมพูนะคะได้แก่น้องเวฟค่ะ
เลิศเอ้ยเด้งมาก
เด้งใหม่สิเอา ต่อไปนะคะเราจะขอประกาศรายชื่อสีฟ้าค่ะขอป้ายสีฟ้าจ้า
อ่ะสีชมพูชิด ชิดขวามือตัวเองหน่อยครับ
อ่าขอป้ายสีฟ้านะคะสีฟ้า
สี เดี๋ยวก่อนก่อนไปสีฟ้าก่อนดีเช็คสีชมพูก่อนเนาะสีชมพูมีน้องซีแกรมเดี๋ยวเรียก support อะไรเนาะ
ค่ะ
ซีแกรมก้องวายุ แล้วก็น้องสแตมน้องจูนน้องกีน้องแอนน้องเวฟนะครับสีนี้พวกนี้ใครอยาก support แรงใจแรงกายแรงทรัพย์แรงทุนแรงอาหารก็สามารถ support ได้
เต็มที่ได้เลย
สีชมพูนำทีมโดยน้องซีแกรมนะครับพรุ่งนี้เขาจะมีโชว์ไม้คทาแบบอลังการที่สุดในประเทศไทย
รอชมขบวนพาเหรดด้วย
โอเค ใช่
และสีฟ้านะคะสมาชิกสีฟ้า
ได้แก่
คนแรกได้แก่
ได้แก่
น้องลีโอค่ะ
น้องลีโออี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 
ไหน
มันเอาขาขึ้นมาจะลูก
และสีฟ้านะคะคนถัดมานะคะได้แก่
ได้แก่
ชินจังค่ะ เดาเดาหรือยังเดาหรือยังเออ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 
เดาจังไหนกับบอลอีกิกี้เด้งมากอ๋อ
สีสีฟ้าคนต่อไปค่ะชอปเปอร์
ชอปเปอร์มาเลยมาเลย
เออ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 
เอฟ ยี่สิบห้ามาเลย
และสีฟ้าคนต่อมานะคะได้แก่น้องน้ำอุ
สีฟ้าน้องน้ำอุ่นมาเลย
น
เอ้ยเด้งมาก ตำดงเด้ง
สีฟ้าคนต่อไปนะคะไปกันต่อกับน้อง น้องฟลุกค่ะ
น้องฟลุก น้องฟลุกมาเลย
อ้าวเออ
เดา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 ทกเสือทกเสือดึงเสือขึ้นอ่ะเอ๊ะโออีอ่ะเอ๊ะอ่ะ
โอเคคนดูพอใจแล้วลงไลน์ได้ค่ะ
น้องฟลุกกันแล้วใครต่อไป
และ และคนสุดท้ายสีฟ้าน้องบอลค่ะ
น้องบอล น้องบอลมาเลย เดาจังหัวปวิดาค่ะ
ดาวผมพี่
น้องบอลอยู่ทีมสีฟ้า
ค่ะและนี่คือสมาชิกสีฟ้าค่ะบอสขา
สีเหลืองก็เป็นหนาเขียวๆหน่อยก็ได้หน่อย สีเหลืองล่าหลายสี
สีฟ้ามีใครบ้างคะ
สีฟ้าได้แก่น้องลีโอ คุณครูชินจังและ ชอปเปอร์ น้ำอูน น้องฟุ๊กและน้องบอล
และไปกันต่อกันเลยกับสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองเหลือกันกี่คนเนี่ยโอ้โห
สีเหลืองนะคะคนแรกเลยโอ้ คนแรกไม่มานะคะ
งานพรุ่งนี้นะครับผมงานพรุ่งนี้นะไม่ออกไม่คำ support สี่พันคนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้อง
โอ้
หาเงินหาข้ามหนาฝนหาเงินใช้กันเลยหางานช่วยได้เลย
สีเหลืองค่ะวันนี้นะคะเป็นคนที่ไม่เข้าพวกที่สุดนะคะน้องเจนนี่ค่ะ
น้องเจนนี่มาเลย เดาจังไหนกับบอลลูดเดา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 
เจ้า กด
ตำรวจก็เลยจับเดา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 
กด กดวันนี้ของเจนนี่คือห้ามถอดรองเท้า
น้องเจนี่นำทีมสีเหลืองพรุ่งนี้กับการแสดงเชียร์ลีดเดอร์กับทีมงานสองร้อยชีวิตงบห้าร้อย
สีเหลืองคนต่อไปค่ะน้องอาร์ตค่ะ
น้องอาร์ตมาเลยเดาจังไหนกับบอลลูดเดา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 อ่ะ ปึ๊บโอ้ยนมหลุดโอ้
อย่าทำอย่าทำ
หนีน้องมันสั่นเนาะเข้ามา
น้องอาร์ตค่ะรับผ้าพันคอค่ะ
น้องอาร์ตมารับผ้าพันคอสีเหลืองเลย
และคนต่อไปค่ะสีเหลืองน้องแนทค่ะ
เอ อ น้องแน็กวรุษสูงร้อยแปดสิบส่งเข้าประกวด
เออเออโอ้ยสิตัวบทนาน
แน็กมาเลย สิตบวอลเล่
ตัวบอลเล่ฮอดบัคนี่ฮอดเน็ตบ่เนาะ และ
มา
คนต่อไปนะคะน้องแม็กค่ะ
น้องแม็กซ์สราน เฮ้ย
เออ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 
โอ้โหทีมนี้ไม่ธรรมดาเลย
และสุดท้ายนะคะน้องน้อยสุดของเรานะคะ
ใครคะ
คุณยาวิเชียนค่ะ
เอออะเอ๊ะอะ อย่าเงือกขึ้นนะคะ คุณวิเชียน
แล้ว วันวันนี้มีสองคนที่ ใช่ไหมสองคนใช่ไหมคะสองคนที่ไม่มาเนาะมาร่วม
วันนี้มีน้อง
น้องยูริ
ได้ทำการละยูริอยู่ที่ไหนครับ
ยูริไปหาหมอนะคะอยู่ทีมสีเหลืองค่ะ
ยูริ ยูริอยู่ทีมสีเหลืองสามารถ support ได้เลยแต่ว่ามีเบียร์แล้วแปดถาดไอ้สิบถาด ขอบคุณบ้านน้องยูรินะเบียร์สิบถาด
กินได้ทุกสีใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องถามเขาก่อนเนาะ เอาชมพูไม่ไม่มีไม่มีเบียร์ support หรอ
แล้วก็น้องสกายนะคะน้องสกายวันนี้ไม่มาเนาะ
จ้ะ
สกายนะคะอยู่สีฟ้านะคะ
ว้าว ไหนดูซิแต่ละสีป้า น้ำใบเตยเหรอเนื้อน้ำใบบัวบก ไหนขอดูหน้าตาของทีมสีชมพูหน่อยครับ
อันนี้แถมป่ะนี่
ตัวแถมตัวแถม พรุ่งนี้ทีมไหนจะชนะรอติดตามนะครับในกลุ่มปิด อี พี พิเศษสามารถสั่งซื้อบัตรจองตั๋วได้กดในกลุ่มกดในข้อความได้เลยเพจของทางค่ายบอกว่าซื้อบัตรรอบกีฬาสี อันนี้เป็นทีมสีฟ้านะครับนำโดยทีมน้องลีโอ น้องชินจังน้องชอปเปอร์น้องน้ำอูนน้องบอลน้องปุ๊ก จะเปียกอะไรมาลูกน้ำเยอะนะ แล้วเราจะให้โบกธงทีละทีมวิ่งโชว์ความสามารถก่อนเข้าสู่เกม
ก่อนเข้าสู่เกมเดี๋ยวเราจะให้วอร์มร่างกายก่อนเชิญนักกีฬาวอร์มร่างกายได้นะคะเราจะให้ทำการวอร์มร่างกายสามชั่วโมงค่ะ
ไป
ฮะ
สามทีมทีมละหนึ่งนาที
อาเต็ม ประมาณ
อะไรอย่างนี้ขอทีมละเอาเอาทีละทีมก่อน
อ่า
เบิ่ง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 
เอ็กซ์ไซส์ก่อนลงเข้าแข่งขันซ้อมพี่น้องอันนี้คืออะไรสวนซ้อมเด้อกีฬาสีพรุ่งนี้ของจริงอลังการมากไฟแสงสีเสียง
วันนี้แค่ซ้อมใช่
production production พี่น้องอันนี้คือการซ้อมแบ่งกลุ่มวันนี้ย้ำว่าวันนี้เราแค่แบ่งกลุ่มเฉยๆนะครับผมยังไม่ใช่วันจริงวันจริงคือวันพรุ่งนี้คือเป็นอจอคือเด็กกุศบัตเองคือเป็นอจอไม่ยังไงเบิ้งเรื่องสีเราเยอะแบบพรุ่งนี้บอกนะว่า
ค่ะ
แต่แรกแรกชึ่งสามร้อยชีวิต
ถูกต้อง
แล้วก็ฟินขับพรุ่งนี้ร่วมขบวนด้วยถอดเสื้อเดินขบวนทุกคน
ถูกต้องแต่เดี๋ยวสถานที่ก็จะตกตกแต่งนะคะสวยงามนะคะ
ใช่ ไปใส่
นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้สีชมพูสีชมพูวอร์มร่างกายก่อน
มา สองสีลงก่อนนะครับเข้าข้างสนามก่อนนะครับ
เตรียมนะคะ
เดี๋ยวให้สีชมพูแสดงศักยภาพหนึ่งนาทีนะครับ เอส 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 เอาไปสอบถามไปคุยกับสีชมพูที่ลูก
ทีมเราจะชนะเพราะมัดหมี่
เต้นตามสิมันมีพาวอร์มแล้วว่าเอาพาวอร์มหน่อยพาวอร์มใครจะเป็นคนนำคนวอร์มแล้วอ่าวอร์ม อย่าลืมนะคะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะพรุ่งนี้วันจริงพรุ่งนี้วันจริงนะคะ
เฮ็ดดีเนี่ย
อีจุยกับไฟลูกเห็น ไอติมจ้าไอติม
เฮ้ยเฮ็ดเป็นบ่เนี่ยขาของเขาบ่ อ้าวเปลี่ยนท่า
เอวบริหารเอวบริหารเอว โอ้ยอาย ป่านนี้จะไม่อยากอาย เดี๋ยวจะว่าแล้ว
เรียบร้อยสีชมพู
สีฟ้ามาค่ะ สีฟ้ามา warm ให้ดูหน่อย warm
สีฟ้ามาเลยจ้า
warm ยังไงกันบ้างคะสีฟ้า
มาสีฟ้ามาลา
สีฟ้าเจอเลยค่ะ เดี๋ยวบอสจะนำเสนอเพลงให้นะคะ
มาเดาจังเป็นเกิดมาเดาจังเป็นเกิดมาเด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 า ออกมาจากท้องแม่เจ้าเป็นก้อนไห้ที่นี่หัว อ่าแล้วนี่คือสีฟ้า
มันไม่ได้วอร์ม
วันนี้บอกเลยว่าเกมหนักกว่าพรุ่งนี้ <laughs> มาสีเหลืองมาเลย
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีขบวน เรามาดูว่าเขาจะแปลงร่างเป็นอะไรนะคะ
สีเหลืองมาเลย
มากันเลย
สาวร้อยเอ็ดขออนุญาตจีบหนุ่มอีสานใต้หน่อยเด้อ
วอร์มร่างกายหรือทำไม่ดีไม่ร้ายกันครับงงมากตอนนี้
และนี่คือสีเหลือง มามามาเกมแรกเลย
เอาละค่ะ
อันนี้คือเกมเรียกน้ำจิ้มก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันที่โรงแข่งขันกันจริงๆพรุ่งนี้กีฬาหนึ่งชนิดใช่ไหมครับเป็นกีฬา วอลเลย์บอล
ถูกต้องเป็นกีฬาตัดสิน
ไม่มีไม่จำกัดเพศ
ถูกต้องค่ะ
ปกติแล้วมันจะจำกัดเพศหญิงชาย
ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุเพราะว่าอายุน้อยสุดของเราคือน้องซีแกรมอายุเท่าไหร่คะ
อ๋ อ ไม่นะครับน้องมัดหมี่แต่เขาอาเล็กสุดนะครับประกวดพรุ่งนี้
อ๋อน้องมัดหมี่ สองขวบอายุมากสุดนะคะเก้าสิบปีนะคะคุณยะวิเชียรนะคะก็ยังเล่นได้ร่วมได้นะคะ
พรุ่งนี้มีกีฬามากมายแต่วันนี้คือเรามาไลฟ์สดเพื่อแจ้งข่าวไปดอกว่ามือเขามีงานเด้อพรุ่งนี้เรามีกีฬาปีที่สองแล้วจริงๆแล้วปีก่อนอากาศสองรอบ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เป็นเป็นรอบ
เป็นกีฬารวมแล้วก็
ข้อไก่
ฟุตบอล
ฟุตบอลแต่ปีนี้รอบนี้ อี พี นี้พรุ่งนี้อ่ะเป็นแบบว่าวอลเลย์บอลเลยแล้วก็มีเกมมากมายเต็มไปหมด
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะกีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาตัดสินเนาะแต่เราจะเป็นวอลเลย์บอลแบบ
ใช่
พื้นหญ้านิ่มๆหน่อยนะคะ
พรุ่งนี้คนจะเยอะกว่านี้มากมายนะครับเพราะ เอฟ ซี ก็จะมาให้กำลังใจอีกเยอะเลยนะครับผม
ฝากด้วยนะคะ เอาบริเวณจอดรถด้านด้านหลังนี้เราจะเคลียร์รถออกให้หมดนะคะจะเป็น food support หมดเลย
ใช่พรุ่งนี้ผู้ support มายี่สิบเจ็ดคันนะครับ
นะคะ โอ้ ยเลิศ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 
เออกินยังไงให้หมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดคัน
หรือว่าใครเบียร์อีกสิบถาดแต่ว่ารับอีกอยู่
รับเรื่อยๆจริงๆแล้วมันก็ยี่สิบเจ็ดคันไม่พอหรอกครับเพราะว่าคนมาแอบกินฟรีก็เยอะอยู่เออ
<laughs> ต้องบอกว่าพรุ่งนี้มีน้องๆวงโยธวาทิตด้วยนะคะ
วงโยอีกสี่สิบแปดคนแล้วก็นักดนตรีอีกยี่สิบคนเพราะฉะนั้นแล้ว food support เยอะๆถ้าไม่มีเวลาก็โอนเงินมาได้เดี๋ยวเราไปซื้อเอง
โอเค <laughs> ใช้กันไปกันเลยนะคะอ่ะสำหรับเกมแรกอ่ะเข้าแถวได้เลยค่ะ
มา
เข้าเอาวางวางป้ายและวางธงไว้ได้เลยด้านล่างวางป้ายและวางธงไว้ได้เลยเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เราได้วอร์มร่างกายไปที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า
เราจะมาฝึกฝนทักษะการใช้ปากบ้าง
เฮ้ยปากอะไรนี่ทำยังไงนี่ใช้ปากเลยหรอ
วางวางธงวางป้ายค่ะลูก
วางสว่างป้ายเลยครับ
เพราะว่าเรา คนที่คนที่มีสมาชิกน้อยไม่ต้องเสียใจนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ต้องน้อยต่อไปอย่างนั้นนะคะไม่ได้มีอะไรเลย ให้เราทราบเฉยๆแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอาจารย์นักดนตรีแล้วก็มีทีมเบื้องหลังมาสมทบเราด้วยอ่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ
เยอะ
วันนี้เล่นด้วยไหมคะ จะเหยียบเหยียบอันลูกรถอัน ล่มแล้วล่ะ โอเคค่ะรับอุปกรณ์
อุปกรณ์ของเราก็คือ
หลอดใช่แล้วนะคะ
หลอดนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการแข่งขันวันนี้ที่จะซ้อม
คนละหนึ่งอันค่ะ โอ้ย
แปดคนครับ
โอ้
เจ็ด
เดี๋ยวเราจะมาแจ้งกติกานะคะรับอุปกรณ์ของเรารักษายิ่งชีพนะคะ อุปกรณ์นี้รักษายิ่งชีพนะคะ
พรุ่งนี้มาทุกคนนะครับพรุ่งนี้น้องยูริก็มานะครับยูริมาเยอะ
สีฟ้าค่ะหยิบค่ะอ่า หยิบสีอะไรก็ได้นะคะ สีเหลืองค่ะ รับอุปกรณ์นะคะ มันอาจจะเป็นเกมที่ได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันออกไปนะฮะ ทุกคนได้อุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแกะถุงออกเพราะก่อนที่เราจะใช้เราต้องแกะซองก่อนนะคะ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องจิ้มลิงก์เลยนะครับผม
ทิ้งพื้นได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเก็บช่วยกันทีหลัง อ่ะทุกคนนะคะ หัวแถวค่ะหัวแถวมาอยู่หน้า บริเวณตรงนี้นะคะเลือกหัวแถวท้ายแถวดีๆนะคะ
ถ้าจะโยนกลางไว้ก็ดี
เกมเมี่ยง
อ่า เกมนี้นะคะเนื่องจากที่เราวอร์มร่างกายแล้วเราจะมาใช้ทักษะของปากกัน นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า ทีมไหนสีไหนใช้ปากได้เลิศที่สุด เออ
ใครใช้ใครใช้ปากบ่อยเนาะ
อ่ะปกติมีใครใช้ปากบ่อยไหมคะอยู่นี่
ก็ต้องใช้ถึงกินข้าวทุกวัน
ทำอะไรคะน้องอาร์ต อ่า
อาร์ตบอกว่าร้องเพลงทุกวัน
มีใครใช้ปากทำอะไรบ้างคะเด็กๆ
กินข้าวเก่งจังเล
อ้า เก่งมากพรุ่งนี้จะได้กินเบียร์
ย อ้าว
คือเสียงดังแค่แบบนี้ เราขับเคลื่อนด้วยเบียร์นะคะแม่แม่ เอฟ ซี อ่ะแกะซองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ
กติกาของเราก็คือฟังดีๆนะคะ
คือ
ฟังดีๆนะคะ เราจะมีอุปกรณ์นะคะนั่นก็คือหลอดให้คนละหนึ่งหลอดนะคะและให้ลำเลียงแก้วพลาสติกที่อยู่ด้านหน้า นะคะโดยคนที่มีสิทธิ์จับคือคนหัวแถวและท้ายแถวเท่านั้น อ่า คนที่มีสิทธิ์จับแก้วพลาสติกคือคนที่อยู่หัวแถว
ลำเลียงยังไงอาทิเช่น
อ่า เดี๋ยวนะคะ อยู่หัวแถวเท่านั้นจับได้แค่ครั้งเดียว และท้ายแถวจับได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ห้ามสลับตำแหน่งกัน ใครอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งนั้น
อ่า
ห้ามให้แก้วตกถ้าแก้วตกเริ่มต้นใหม่
ห้ามไม่แก้วตก โดยใช้หลอด
ทีละอันนะคะ โดยใช้หลอดค่ะ
โดยใช้หลอด
อ่า อะไรใดลองดูซิลองดูซินะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ให้ทดสอบก่อนว่าเราจะทำยังไง
ชอปเปอร์
ให้ปรึกษาก่อน ปรึกษาในทีมว่าเราจะทำยังไง อ่า
ให้เวลา สามสิบวินาที
สามสิบวินาทีหมดเวลาค่ะฮะ
ยัง
เร็วไปนะคะนาฬิกาโลก <laughs> อ่ะ ปรึกษากันนะคะ คนที่จับได้คือคนหัวแถว และคนท้ายแถวที่สามารถดึงแก้วออกและวางไว้ข้างล่างได้แค่นั้น นอกนั้นไม่มีสิทธิ์จับแก้ว และไม่มีการสลับตำแหน่งกันนะคะ เออ
อ่าตอนนี้ปรึกษากันอย่างซีเรียสมากเลยนะครับ
สามารถเลือกหัวแถวใหม่ได้และหางแถวใหม่ได้ เหลือเวลาอีกสิบเก้า
แปด
แปด
เจ็ด
หก
แต่ละทีมเห็ดมาคือกันในทีม
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะอ่ะ ทุกคนอยู่ประจำที่นะคะ เอาไปอย่างเดียวนะ ส่งแก้วไปหาคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายเอาออกแล้ววางไว้พื้น แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆนะคะ อ่า
ระวังน้ำลายมันเหนื่อยกันนะ ใคร
ใคร
ระวังกลิ่นหอมสดชื่น
ฟังดีๆนะคะ กติกาสุดท้ายคือ ใครที่ส่งจนแก้วหมดก่อน ให้กรีดขึ้นมาพร้อมกันค่ะแล้วนั่งลงนะคะ ใครส่งแก้วเสร็จทั้งหมดก่อนกรีดแล้วนั่งลงนะคะ พร้อมหรือยังคะ
ที่มีตรงกลางด้วยมันจะเห็นทุกคน
พร้อมหรือยังคะ
ไม่เห็นฟังเดียว
เห็นดีคนอยู่ดิ
ถ้าพร้อมแล้ว
เห็นสามที่อยู่ดินี่มัน
เริ่มค่ะ
พอดีมาก
ไปแล้วนะคะตอนนี้
มันจอดผม
อยากยางน้ำมันเหรอ
ฮะ
อยากยางน้ำ
ห้ามให้แก้วตกนะคะแก้วตกเริ่มใหม่ค่ะแก้วตกเริ่มใหม่เลยนะคะ
ไปไหม ไม่เสีย เขาขางออกเขาขางออก
อ่า
ไม่สามที่มากลาง
ห้ามใช้มือจับนะคะ ห้ามใช้มือจับนะคะ ตอนนี้
ยังไง
ไปแล้วนะคะ
ยังไง
ฝึกทักษะการจับสว่างแล้วว้าเล่นเกมสว่างว้าเลย
ยังไงสีแกมยังไง โอ้ย ขอบคุณไป ยังไงทีมสีฟ้ายังไงเบนสีฟ้ายังไงเบนขวามือยังไง
สีฟ้าสีฟ้าตอนนี้กำลังนำนะคะ
ตอนนี้นำไปเลยแล้ว นำแล้วโอ้โหทีมพี่เชียงสีเหลืองมีคนน้อยได้เปรียบว่ะ
โอ้โหยังไงดีคะยังไงดีคะแต่ละทีมมีกลยุทธ์ต่างกันค่ะ แต่ละทีมมีกลยุทธ์ต่างกันนะคะสีฟ้านำค่ะ
คนส่งยืนขึ้นเด้อคนส่งยืนขึ้น
ตอนนี้สีฟ้านำอยู่นะคะ สีฟ้านำค่ะ ตามมาติดๆที่สีเหลืองค่ะ
สีฟ้ายังไงสีฟ้ายังไงใช้ปากเก่ง
ยังไงคะ
เป็นคนใช้ปากเนาะ
เออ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 ยังไงคะ
ยังไง
ยังไงคะ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองไม่เหลืองกูอายุอะไรล่ะ
ตอนนี้ตอนนี้สีฟ้าตามด้วยสีชมพูแล้วค่ะสีเหลืองยังตามอยู่สีเหลืองยังตามอยู่สีชมพูมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ
น้ำไปครับสีไหนสีฟ้าครับมา
ใครหมดแก้วก่อนใครหมดแก้วก่อนให้กินใครหมดแก้วก่อนให้กินนะคะ
เอฟเอฟดูแก้วอะไร
มาทางนี้ค่ะน้องเบนค่ะตอนนี้นะคะสีฟ้านำอยู่ค่ะสีฟ้านำอยู่นะคะตอนนี้สีฟ้าของเรานำอยู่นะคะ สีชมพูตามมาติดติดสีชมพูตามมาติดติดสีเหลืองก็ไม่แพ้ค่ะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองยังไงยังไงคะ ตอนนี้สีเหลืองได้เปรียบเพราะมีคนน้อยนะคะแต่มาดูว่าจะชนะหรือเปล่านะคะสีเหลืองมีคนน้อยแต่จะชนะหรือเปล่าสีฟ้ามีคนเยอะแต่นำไปแล้วค่ะสีฟ้าแก้วสุดท้ายมาแล้วค่ะสีฟ้าแก้วสุดท้ายมาแล้วค่ะสีฟ้าแก้วสุดท้ายมาแล้วนะคะสีชมพูตามมาติดๆสีเหลืองเริ่มแล้วค่ะสีเหลืองเริ่มแข่งอีกแล้วยังไงยังไงเสียอ้าวอ้าวไปของน้ำกันเด้อ สีฟ้านำแล้วค่ะสีฟ้าที่หนึ่งค่ะสีฟ้าสีฟ้าเหลือชมพูชมพูเหลืองชมพูเหลืองชมพูเหลืองยังไงยังไงนมนมเจนนี่นม
สีฟ้านะ
ไปค่ะไปค่ะชมพูหรือเหลือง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 ชมพูหรือหรือสีเหลืองหรือชมพูหรือหรือ
มา มา โอ้ยเหลืองชิตัวปากกูจุดนี่เลยจูจูอยู่
ทำไมมาขึ้นมา
สีเหลืองหมดแล้
โอเค
ว และสีที่แพ้คือสี
ชมพู